ผู้ชายสองคนจะทำอะไรกัน เมื่อก่อนเวลาไปออกเดทเราทำยังไงบ้างนะ กับจอนูก็แค่กินข้าวจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านแค่นั้นเอง ส่วนตอนเรียนแทบไม่เคยออกเดทเลย กับดังวูจินปกติก็ไม่เคยไปเที่ยวไหน เอ้ย คิดไปก็ปวดหัว ถามดังวูจินซะก็สิ้นเรื่อง วันหยุดนี้ทำอะไรกันดี อ่านแล้วแฮะ ฉันชวนแล้วนะ เพราะงั้นพี่ก็ต้องคิดสิว่าอยากทำอะไร ไอเด็กนี่ อะไรกัน นายไม่มีอะไรที่อยากทำบ้างหรอ ฮะ สงสัยหมอนี่คงคิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน เออ ถ้านั้นเรามีเซ็กกันทั้งวันทั้งคืนดีไหม นี่ <laughs> นายไม่คิดตอบอะไรที่มันจริงจังเลยใช่ไหมนะ รู้ไหมเนี่ยว่าฉันกำลังจริงเลย แล้วฉันตอบไม่จริงจังตรงไหนเหรอ พี่ ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้น ไม่ได้ตื่นเต้น ไม่ได้ตื่นเต้น แค่รู้สึกแปลกๆที่ต้องไปไหนกับนาย <laughs> นี่ไม่ใช่เดทครั้งแรกสักหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆนี่ อะไรกัน พี่มีกิ๊กตั้งเยอะ ไม่ใช่หรือไง แล้วจะบอกให้ว่านี่เป็นเดทครั้งแรกของฉัน เดี๋ยวนะ นี่นายเนี่ยนะ คนอย่างนายน่าจะมีแฟนเยอะไม่ใช่หรือไง ไม่เห็นจะเข้าใจทำไมคนไม่เห็นจะเข้าใจทำไมคนเราต้องออกเดทกันด้วย แต่ตอนนี้เหมือนจะรู้แล้วว่าทำไปทำไม เพราะฉันจะได้ใช้เวลากับพี่ให้มากขึ้นไง ว่าแต่ถ้าไม่ออกเดทแล้วจะมีแฟนเหรอ เขาเป็นคนนิสัยอดอย่างนี้ สภาพไม่น่าอยู่รอดน่ามาได้หรอก เอ้ยคิดอะไรเนี่ยเว้ยคิดอะไรเนี่ย แล้วอารมณ์เสีย เลิกคิดดีกว่าจบ หนังรอบที่นั่งรอที่เสร็จที่แล้วที่สุด อีก1 ชั่วโมงครึ่ง งั้นเราจองไว้ พอ งั้นลองจองไว้พอกินข้าวเสร็จแล้วค่อยกลับมาดีกว่าไหม ก็ได้ กินอะไรกันดีฮะ เออ แล้วนายอยากกินอะไรล่ะ แล้วนายอยากกินอะไรล่ะ ฉันถามนายก่อนนะ ฉันถามนายก่อนไม่ใช่หรอ ฉันไม่รู้ไง ถึงถามนาย นี่ ใช่ดังวูจินหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วย ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีหรือเปล่า วูจิน เป็นไงบ้าง ไง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ว่าแต่วูจินมาทำอะไรที่โรงหนังล่ะ นั่นสิ ปกติไม่เคยมาแบบที่แบบนี้นี่ แล้วมากับใคร เพื่อนเหรอ มีเพื่อนหล่อซะด้วย จริงสิ จริงสิ ยังคบจีนวูอยู่หรือเปล่า เมื่อวานฉันไปดื่มกับเพื่อนๆมา พวกนั้นสงสัยกันใหญ่ ได้ยินว่านายพาไปไหว้พ่อแม่มาแล้ว พวกเราก็เลยคิดว่าป่านนี้คงแต่งงานกันไปแล้วมั้ง อีกแล้ว รู้สึกอารมณ์ไม่ดีเหมือนเมื่อกี้เลย เป็นอะไรไป ไม่สบายเหรอ เปล่าก็แค่ พี่เขาบอกว่าหิวจนจะไม่มีแรงด้วย จนจะไม่มีแรงแล้ว ฉันยังไม่ได้พูดเลย ฉันจะพาพี่ไปกินข้าวก่อนแล้วกัน โอ้ ไปเถอะ แล้วเจอกัน เกิดมาไม่เคยเห็นหมอนั่นสนใจใครแบบนี้เลยนะ นั่นสิ คงเป็นแฟนเก่าแน่นอน ฟังจากที่เพื่อนๆพูดดูเหมือนไม่ใช่เพื่อนธรรมดา เพื่อนร่วมเรียนธรรมดา คงไม่ได้ติดต่อกันอยู่หรอกใช่ไหม ดังวูจินคบกับคนอื่นและเราได้ยินเรื่องนี้จากคนอื่นอีกเช่นกัน ทำไมรู้สึกดังวูจินมีอะไรแปลกๆ เหมือนไม่ใช่ดังวูจินที่เราเคยรู้จัก อันที่จริงเราไม่ได้สนใจว่าดังวูจินจะเคยคบกับใครยังไงมาก่อน เพราะเมื่อก่อนหน้านี้เราก็คบกับคนอื่นมาเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังดังวูจิน จินยูเป็นใครหรอ ยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่า บ้าเอ้ย พูดออกไปจนได้ แต่ถ้าไม่ถามตอนนี้ อกคงแตกตายซะก่อนแน่ ท่าทางแบบนั้นหมายความว่ายังไง นี่เราจริงจังนะ พี่ ห่วงฉันด้วยเหรอ เออ เปล่าสักหน่อย ก็แค่สงสัยเฉยๆ ถามไม่ได้เลยไง เออ ก็ได้ ใช่ ฉันรู้สึกอย่างนั้น แล้วไง ฉันรู้สึกไม่ได้เหรอ ได้อยู่แล้ว ที่ผ่านมาคิดว่ามีแต่ฉันที่ห่วงพี่ ดีจังที่พี่ห่วงฉันด้วย เอาฉันไปมัดไว้ที่ไหนสักแห่งดีไหม จะไม่ได้ต้องเจอใคร จะบ้าเหรอ นายเห็นฉันเป็นคนยังไง ฮะ โอเคนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับตอนนี้นะคะ ก็เราจะมาต่อแค่ตอนเดียวก็คือเราคิดว่าจะทำให้จบเลยแต่ คือว่าตอนนี้เราอารมณ์เสียอยู่นะคะ ก็คือ แต่ว่าถ้าเราอ่านผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เราอาจจะอ่านไวๆบ้างก็คือ เราอารมณ์เสีย เราอัดคลิปประมาณฮอดตอนที่54 55แล้วแต่อยู่ๆโทรศัพท์เราก็ดับไปไฟไม่ได้หมดด้วยนะ เลยทำให้เราอารมณ์เสียขึ้น <laughs> แล้วก็คลิปที่เราทำเนี้ยมันเราทำไป 3-4-5 รอบแล้ว แต่มันก็ยังไม่มีเสียงออกมาเลย เราก็เลยโมโหขึ้นมา แล้วก็แก้แล้วมันก็ยังมาดับ เราก็เลยโมโหนะ ก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับที่เราพูดเยอะ แล้วก็บ่นเยอะเกินไปนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย